ครับพี่ตัวนี้หม้อแปลงมาผมเช็คโอเคแล้วนะชุดไฟ เลี้ยงเครื่องมาหมดปกติหมดนะครับวงจรปกติหมดไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรช็อตนะครับ ก็เปิดติดใช้งานได้ปกติเปิดติดนะครับ ปกตินะแล้วก็ตรงนี้เป็น48โวลต์ใช่ไหมครับ วัดไฟแล้วโอเค48โวลต์นะครับตรงนี้ชุดนี้ข้างหลังปรับแล้วก็มี ตอบสนองมีผลนะครับตรงนี้ ปรับด้านหลังตัวนี้ต้องใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นด้วยใช่ไหมถึงจะทำงานได้นะ มันต้องเชื่อมต่อเข้าไปในคอมพิวเตอร์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังมันปรับตรงไหน อันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะเครื่องนี้ เมื่อกี้ไปดูรีวิวมานิดๆหน่อยๆชุดนี้นะ ชุดนี้มีผลข้างหลังนะครับ แล้วก็ Input สัญญาณโชว์ ขึ้นนะครับ โชว์เข้า ทุกช่องเข้าหมดครับโอเคหมดนะครับ แต่ Output เนี่ยสมมุติเราเสียบ Input ช่องที่3เนี่ยแล้วเสียบ Output ออกไปเลยเนี่ยมันจะยังไม่ออก ใช่ไหมมันไม่ออกนะเพราะว่า รู้สึกไล่วงจรแล้วมันจะต้อง ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรสักอย่างสั่งให้ Output ออกอะ อันนี้พี่ใช้เป็นพี่น่าจะเข้าใจนะถ้ายังไงก็ แจ้งผมมาก็ได้ครับ ตอนนี้ผมไล่วงจรเช็คไฟเช็คอะไรก็ปกติหมดไม่มีอะไรเสียไม่มีอะไรช็อตนะอะไรนะครับ ใช้งาน เครื่องเปิดติดใช้งานได้ นะครับช่องที่7สัญญาณเข้า ช่องที่8สัญญาณเข้านะครับ โอเคสัญญาณเข้า ปกตินะครับ ผมก็ลองเสียบเอาพุตไปเลย แล้วก็เสียงมันไม่ออกผมก็ไปดูรีวิวรู้สึกว่ามันต้องไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรแล้วก็ต้อง ใช้เกี่ยวกับ โปรแกรมพวกทำเพลงทำอะไรเงี้ยใช่ไหม เพราะตัวนี้ผมใช้ไม่เป็นนะครับพี่ เดี๋ยวพี่ลองไปเทสใช้ดูตอนนี้เรื่อง เปิดติดสัญญาณเข้าโอเคหมดแล้วครับไฟเลี้ยงเครื่องปกติหมดนะครับในเครื่องอะไหล่ช็อตไม่เจออะไหล่ช็อตนะพี่ สรุปประมาณนี้ถ้าไงพี่ก็แจ้งผมมาในไลน์แล้วกันครับพี่ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ พร้อมส่งพรุ่งนี้ครับพี่